สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมชายโกแล้วก็
คุณจอบูครับ
คุณจอบบูนะครับ วันนี้ก็อยากมาตกเล่นๆนะครับ ว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้ยังไง อันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับ เราไปยืมไมเมสวนนะครับ ก็จะเป็นเบ็ดฝรั่งครับ ผมก็ใช้ไม่เป็นนะครับนี่ครับ มันจะมีหัวแบบหัวเบ็ดเยอะมากนะครับ5 อัน ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาใช้ยังไงเดี๋ยว เราก็จะลองใช้ดูนะครับ นี่ครับที่ที่เราจะตกปลานะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำเมยนะครับ เราต้องไปหาไส้เดือนก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้างหมู่บ้านนะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็นหมู่บ้านเลย ตรงนี้ก็จะมีเขาปลูก พวกถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นแม่น้ำเมยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งไทยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาไส้เดือนมาตกปลากันครับ นี่ครับทุกคน เราเจอหนึ่งอะไรครับหนึ่งตัวแล้วนะครับ ไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะหาเพิ่มนะครับ เอาสัก10 ตัวพอ โอเคครับ เดี๋ยวเราหาต่อครับ ครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาใส่ เหยื่อกันนะครับ แต่ผมงงที่มันมี5 อันเนี่ย เขาใส่ทุกอันเลยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวแต่ว่าผมจะใส่แค่อันเดียวนะครับ จะลองตกดูนะครับ นี่นะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะว่าเบ็ดฝรั่งเขาใช้ยังไงนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่านะ มันเหลืออีก4 อันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาปล่อยไว้อย่างนี้หรือว่าเขาทำยังไง ผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่เคยใช้นะครับ คิดว่าน่าจะสุดแล้วนะครับ นี่ ก็ ต้องโยนไปใช่ไหมครับ เอามั่วๆไปครับ อ๋อ ต้องปล่อยอันนี้ เดี๋ยวต้องเก็บก่อนครับ เก็บก่อน ฮะ
Amazing!
คิดว่า แบบนี้น่าจะถูกแล้วนะครับ เดี๋ยว เอาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวครับทุกคน ไม่รู้ว่าเราตกปลาถูกวิธีหรือเปล่านะ เจ้าบูก็อยู่ตรงนู้นนะครับ นั่งตากแดดครับ โอเค เดี๋ยวก็รอลุ้นกันครับ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ไหวครับทุกคน สงสัยเราจะตกเบ็ดฝรั่งผิดวิธีครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไว้อยู่ ตามธรรมชาติเหมือนที่เราเสียบเบ็ดหรือว่าไปตกเบ็ดกันนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นครับ ผมกับเจ้าบูก็มาอยู่ใต้ร่มต้นไม้นะครับ มันร้อนมากเลยครับ ก็รอลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคน โอ้ นิ่งสงบเลยครับ สงบนิ่ง ตรงนู้นก็ชาวบ้านกำลังกลับมานะครับ เพ ก็ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ปลายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมยังใช้เบ็ดฝรั่งไม่เป็นครับ นิ่งเลยครับ ได้ไหมบุ
ยังครับ
ชาวบ้านกำลังกลับ ตรงข้างบนโน้นจะเป็นน้ำไหลนะครับ ไหลแรงมาก เสียงมาถึงนี่เลยครับ นี่ครับทุกคน มีเบ็ดเสียบของเขาด้วยครับ น่าจะนานครับ นี่ โอ้ทุกคน ตอนนี้ตึงมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาหรือว่าติดกิ่งไม้ ตึงมากเลยทุกคน ดู <laughs> น่าจะติดหญ้าอะไรพวกนี้ในน้ำครับ ดู ดูครับ โอ้ถ้าเป็นปลานี่น่าจะได้ปลาแซลมอน ดูครับ หลุดแล้วครับ นึกว่าได้ปลา ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับ เรามาเพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าคลิปนี้ไร้สาระยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะวันนี้เราไม่ได้ปลาเลย แล้วอีกอย่างคือใช้เบ็ดฝรั่งไม่เป็นนะครับ ห้าหัวนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ว่าต้องใส่ทุกอันหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติบ้านเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับเรานะครับ แต่ถ้าทุกคนอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนดูนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ